เอาละฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iCheng Channel นะฮะ เรายังอยู่ในซีรีส์คู่มือไก่แตกกับเกม Arena of Glory อยู่นะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวฮีโร่สาย mage Assassin อีกหนึ่งตัวนะฮะ ก็คือ Kaguya นั่นเองครับผม ก็คาเอ่อ Kaguya เนี่ยเป็น mage กับ blast นะฮะ ก็คือสามารถเร่ง damage หรือว่า burst damage ใน combo ชุดเดียวเนี่ย สามารถสังหารศัตรูได้เลยนะฮะ ถ้าดูจาก stack แล้วก็คือมีเลือดค่อนข้างน้อยนะฮะ มีแค่ขีดเดียว แล้วก็ damage กายภาพเนี่ยก็คือน้อยอยู่แล้วเป็นปกตินะฮะ แล้วก็ความยากในการเล่นเนี่ยคือเต็มเลยนะฮะสี่ขีด ก็ในความคิดของผมก็ถือว่าเป็น mage ที่ต้องใช้ความเคยชินพอสมควรนะ ถึงจะเข้าใจกับ combo ของอ่าเธอนะฮะ ผมเรียกเป็นเธอแล้วกันนะครับ โอเค งั้นเราไปดูที่ item กันเลยฮะ อันนี้คือบิวที่ผมได้ทำการดัดแปลงมาใช้เองนะฮะ หรือว่าจะลองใช้จากตรงนี้ก็ได้นะฮะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลนะฮะ ก็ชิ้นแรกที่ผมจะออกก็จะเป็นรองเท้านะครับ เป็นรองเท้าเวทนะฮะ ชิ้นแรก ต่อมาเป็น อ่า นี่ฮะ ชิ้นนี้ฮะ เพราะว่า อ่า Kaguya เนี่ยเป็นตัวที่ต้องเข้าระยะประชิดนะฮะ ซึ่งผมก็มองว่าไอ้ชิ้นเนี้ยบวกทั้งเลือดแล้วก็เกราะ ถือว่าตอบโจทย์ในจุดนี้นะครับ เพราะว่าถ้าถ้าเกิดว่าเราเข้าไปแล้วเนี่ย โดน carry ฝั่งตรงข้ามหรือว่า fighter เนี่ยตีหนักๆนะฮะ เราอาจจะตายได้นะ ผมก็เลยออกเป็นชิ้นนี้นะ ต่อมาอ่าชิ้นที่สามผมออกเป็นชิ้นนี้ เพราะว่า Kaguya เป็นตัวที่ใช้ skill ค่อนข้างบ่อยนะฮะ cooldown ค่อนข้างเร็ว ก็จะสามารถเก็บ stack ได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองฮะ ชิ้นที่สี่ผมออกเป็นอ่าเจาะเกราะเวทนะ เป็นแบบว่าลดอ่าต้านทานเวทของฝ่ายตรงข้ามในออร่า เพราะเพราะยังไง Kaguya เนี่ยต้องเข้าระยะประชิดอยู่แล้วนะ ก็เลยเอาชิ้นนี้ ชิ้นที่ห้าผมออกเป็นเวทใหญ่นะฮะ เพื่อเร่ง damage อ่าส่วนชิ้นสุดท้ายเนี่ย อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมว่าจะเลือกใช้อะไรนะ ผมใช้เป็นดูดเลือดเวทนะ บางคนก็ผมที่ผมเห็นก็อาจจะออกเป็นชิ้นนี้ก็ได้ครับ เอาไว้แบบอ่ากันตายในเวลาสำคัญประมาณนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ item ต่อมาอ่า rune ที่ผมเลือกใช้นะฮะสำหรับสาย mage ก็คือเป็นเจาะเจาะเกราะทั้งหมดเลยนะฮะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ยังไม่รู้เรื่อง rune ก็ไปดูคลิปที่แล้วได้นะ ผมได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่อง rune ทั้งหมดไปแล้วนะฮะ ส่วนใหญ่ผมจะออกเป็นอ่าเจาะเกราะเวทแล้วก็เคลื่อนที่นะฮะ เพราะว่า อ่า เวลาที่เขาออกต้านทานเวทเนี่ย Kaguya ก็ยังสามารถที่จะ burst damage ได้อยู่นะ แล้วก็เคลื่อนที่เนี่ยเอาไว้สำหรับเวลาไล่ อ่า แก๊งเลนข้างนะฮะ ประมาณนี้สำหรับ อ่า rune นะฮะ ต่อมาเราจะไปดู skill ของ Kaguya กันเลยฮะ ก็เรามาอยู่ในโหมดฝึกซ้อมแล้วนะฮะ อ่า เรามาดู skill ของเธอกันเลยฮะ skill แรกนะฮะ Mark of Goddess นะฮะ อ่า Kaguya เนี่ยจะปล่อย อ่า ดอกไม้ไปแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะติดสัญลักษณ์ไว้เป็นเวลา สาม วินาทีนะฮะ ซึ่ง อ่า ถ้าหากเรา ใช้ skill
Are you joining for a poem contest?
อ่า โดนในขณะที่ยังติดสัญลักษณ์อยู่นะฮะ ก็จะระเบิด แล้วก็ทำ damage เพิ่มเติมนะฮะ แล้วก็อีกทั้งยังติดสถานะใบ้อีกเป็นเวลา หนึ่ง วินาทีนะฮะ ก็จะประมาณนี้สมมุติว่าเราปาไปใช่ไหมฮะ แล้วกด skill สอง เห็นไหมฮะว่าอีกฝ่ายจะมี อ่า สัญลักษณ์ใบ้ขึ้นมานะฮะ แล้วก็ตัวระเบิดเองเนี่ยก็จะทำงานคล้ายๆกับว่าเราสามารถทำ damage ได้สองจังหวะ จังหวะแรกก็คือเราปาไปนะฮะ
Hi.
จังหวะที่สองคือเรา ใช้ skill โดนก็
Settle down.
จะ
My bed is calling me.
เป็นการระเบิด อ่า เครื่องหมายนั่นเองฮะ ต่อมานะฮะ skill ที่สองนะฮะ Mirage Attack นะฮะ
The more flattering, the better.
อ่า เราทำการเล็งเป็นพื้นที่แล้วก็พุ่งไปนะฮะ สร้างความเสียหายเวทมนต์แล้วก็ภายในระยะเวลา อ่า สี่จุดห้า วินาทีนะฮะ เราสามารถกด skill นี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะกลับมาจุดเดิมแบบนี้นะฮะ ก็เป็น อ่า skill เคลื่อนที่ที่ก็ไม่ไกลมากแต่ว่าถือว่าค่อนข้างดี เพราะว่าเราสามารถข้ามทะลุสิ่ง อ่า กีดขวางแบบนี้ได้นะฮะ ต่อมา skill ที่สามนะฮะ ก็คือ Silk Sway นะฮะ ก็ Kaguya เนี่ยจะปล่อย อ่า ริบบิ้นเป็นเส้นตรงแบบนี้นะฮะ อ่า ภายใน สองจุดห้า วินาทีแรกเนี่ย จะทำการ slow ยี่สิบห้า เอ่อ สอง วิฮะ ขออภัย slow เป้าหมาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วพอครบระยะเวลาที่กำหนดเนี่ย ก็จะทำการขลึงนะ เอ่อ ตรึงไว้แบบนี้นะฮะ หรือว่า root นะฮะ เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินาทีนะฮะ ก็ ก็ทำ damage สองจังหวะนะ คล้ายๆกับ skill แรก เอ่อ จังหวะแรกก็คือเราปาไป โดนหนึ่งจังหวะ
I never miss another.
อีกหนึ่งจังหวะคือพอครบ หนึ่งจุดห้า วิเนี่ย ก็จะทำ damage แล้วก็ตรึงไม่ให้ศัตรู อ่า เคลื่อนไหวได้เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินะฮะ ต่อมาอัน อ่า skill ultimate ของเธอก็คือ อ่า ชื่อว่า Old Tricks นะฮะ ก็คือจะเป็นการที่เราใช้ skill ซ้ำนะฮะ อย่างสมมุติว่าผมกด skill หนึ่งใช่ไหม Mark of Goddess กดไปปุ๊บ นี่ฮะ มันก็จะเปลี่ยนเป็น Mark of Goddess แต่ว่าจะ boost damage ก็คือเพิ่ม damage ไปอีกนะฮะ
Hi.
ดูความแตก ต่างนะ อย่าง skill แรกเวล
Settle down. My bed is calling me.
ตันนะฮะ ทำ damage สองร้อยสี่สิบ แล้วก็ระเบิด หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ ไหมฮะ
Your tower has been destroyed.
แต่ถ้าเป็น ulti เนี่ย ก็คือจะเพิ่มเป็น สามร้อยหกสิบ และตอนระเบิดก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ ก็ ประมาณนี้นะสำหรับ skill ทั้งหมดของ Kaguya อ่าแล้วก็วิธีการ combo นะฮะ อันนี้คือแล้วแต่สถานการณ์นะ แต่แต่ว่าเท่าที่ผม อ่า คิดออกนะฮะ ก็น่าจะได้ประมาณ สาม ชุด นะฮะ อ่าชุดแรกคือ เราคิดว่าเขาต้องตายแน่ๆ คือเป็นการ burst แบบแรงที่สุดนะฮะ ก็คือ เราต้องเริ่มจาก พุ่งไปก่อนนะฮะ skill สอง แล้วก็ skill หนึ่ง แล้วก็ ulti นะฮะ แล้วกด skill สาม อันนี้คือ
Hi,
เป็นการ
Settle down.
boost damage ที่แรงที่สุด
My bed is calling me.
แล้วนะฮะ อ่าผมจะทำให้ดูนะ ก็คือพุ่งไป
I let you die if you keep your eyes on me.
หนึ่ง ulti แล้วก็ กดท่าสามนะฮะ เห็นไหมฮะ รวมๆแล้วจะอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบสอง damage นะฮะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ combo แรก อ่า combo ที่สองก็คือ เวลาเราเจอศัตรูเนี่ย หนึ่งตัวต่อตัวเนี่ยฮะแล้วเราต้องการ ซี ซี นะฮะ ก็ อ่า ถ้าอยู่ในระยะที่เราสามารถปาท่าหนึ่งได้เนี่ยก็ไม่ต้องกดท่าสองก็ได้ แต่ว่า ปกติแล้วผมจะใช้ในการอ่า kite ศัตรูในเลนนะฮะ ก็คือเริ่มจากที่เรากด skill สองนะฮะ พุ่งไปใกล้ๆ แล้วก็ อาจจะเป็นหนึ่งอ่าต้อง skill หนึ่งก่อนต่อนะฮะ แล้วก็ skill สามนะฮะ พอทำการ อ่าตรึงเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็กด ulti อีกหนึ่งรอบเพื่อตรึงอีกหนึ่งรอบนะฮะ ที่ผมทำแบบนี้เพราะว่าเผื่อเวลาป่าเราจะมา gank นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ สมมุติว่าอีกฝ่ายเดินอยู่ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมไปลองกับฮีโร่ตัวจริงเลยแล้วกัน จะได้เห็นภาพ
My ambition cannot be stopped.
อ่านะฮะ เดี๋ยวเพิ่มเลเวลเขาก่อน เดี๋ยวเขา อาจ<laughs> จะตายเร็วนะฮะ โอเคฮะ สมมุติว่าเราอยู่ในเลนอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เข้าไปแบบนี้ฮะ แล้วก็อาจจะเดินรอถอยนิดนึง พอเขาหยุดเราก็กดอีกหนึ่งรอบฮะ ประมาณนี้นะ เราจะสามารถหยุดเขาได้ประมาณ สองถึงสาม วินะฮะ อันนี้ก็คืออ่า combo ที่สองนะฮะ เอาไว้สำหรับ อ่า ซี ซี ศัตรูนะฮะ combo แรกคือการ burst damage นะฮะ ต่อมาอ่าเป็นไม่เชิง combo แต่ว่าเป็นการ เคลื่อนที่เพื่อไปหาเป้าหมายได้เร็วที่สุดนะฮะ อย่างสมมุติว่า เนี่ยศัตรูยืนอยู่ประมาณ creep นะฮะ เราก็ต้องกด skill สองก่อนนะฮะ แล้วก็ ulti เพื่อที่จะพุ่งไปอีกหนึ่งขั้นนะฮะ แล้วก็อาจจะเป็น หนึ่ง สาม หรือ สาม หนึ่ง
Are you sure that you know how to control me?
ก็ได้นะฮะ ประมาณนี้แต่ผมจะแนะนำให้ อ่าหนึ่ง สามนะฮะ เพราะว่า พอหนึ่งแล้วเรากด skill สามโดนเนี่ย อีกฝ่ายจะใบ้เผื่ออีกฝ่ายจะแฟลชหนีหรือ skill หนีก็จะ
Hi,
อ่าใช้ไม่ได้นะฮะ
settle down. My bed is calling me.
อ่า สมมุติว่าในเขากำลังเดินมาใช่ไหมเราก็ พุ่งไปแบบนี้ฮะ
It's you.
แล้วก็หนึ่งสามฮะ
I let you die if you keep your eyes on me.
ก็ประมาณ นี้นะฮะอันนี้ผมโดนบล็อกนะฮะ ก็คือเผื่อแบบเราจะไปเติม damage fight กับเพื่อนๆนะฮะ ประมาณนี้นะสำหรับ combo Kaguya ที่ผมนำมาฝากนะ หรือว่า จริงๆแล้วมันแล้วแต่ว่าคนชอบแบบไหนนะ อาจจะไม่ต้องพุ่งเพื่อเปิดจังหวะก็ได้นะ ถ้าเราอยู่ใน ระยะที่เราสามารถ ฆ่าได้ สมมุติว่าเราดักพุ่มใช่ไหมฮะ ปึ๊บ แบบนี้นะฮะ แล้วอีกฝ่ายกำลังจะเดินเข้ามาแบบนี้ เราก็อาจจะ กดด้วย หนึ่ง แล้วก็อันติ แล้วก็สาม แล้วก็สอง เพื่อไล่ไว้ตอนจบแบบนี้ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลอง อ่า reset เลือดของศัตรูก่อนนะฮะ โอเค สมมุติว่าเราอยู่ในระยะที่เราสามารถ burst ได้นะฮะ อ่า สมมุติเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็ อาจจะ แบบนี้ก็ได้ฮะ แล้วเราก็เผื่อเขาหนีเราก็กดท่าสองเพื่อตามแบบนี้ก็ได้ฮะ ก็ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ combo ที่ผมนำมาฝาก อ๋อ ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งไปก็คือ talent ที่แนะนำนะ ผมแนะนำเป็น Ignite นะ เพราะว่า Kaguya เนี่ยเป็นตัวที่มี skill เคลื่อนที่เยอะอยู่แล้วนะฮะ ก็คือสามารถเนี่ยพุ่งได้ไกล ถึง ขนาดนี้เลยนะฮะ ก็แนะนำเป็น Ignite เพื่อที่จะเอาไว้จบ damage ในตอนสุดท้ายนะฮะ ก็ ประมาณนี้นะสำหรับ ฮีโร่ Kaguya
Everyone loves beautiful women.
ที่ผมนำมาฝากวันนี้นะฮะ เหมือนเดิมนะว่าท้ายคลิปเนี่ยผมจะมีคลิปวิดีโอที่ผมได้เล่น Kaguya ไว้ก็เอาไว้ดูเป็นแนวทางก็ได้นะฮะ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นตัวอะไรก็รอติดตามชมนะฮะ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดี ครับ
Everyone loves beautiful women.
重ね重ねてまた先に思い浮かぶ君のこと。思い切って前髪を切ったとしたのって聞かれたくて。ピンクのスカート、お花の髪飾り、そして出かけるの今日の私は可愛いのよ。
好きだなんて絶対に言えない。だけど目を合わせられない。恋に恋なんてしないわ私。だって君のことが好きなの。天気予報が嘘をついた土砂降りの雨が降る。カバンに入れたままの折りたたみ傘、嬉しくないため息をついた。そんな時しょうがないから言ってやるなんて、隣にいる君が笑う。恋に落ちる音がしたねると息が詰まりそう。君に触れてる右手が震える。だからまるであんなの傘、手を伸ばせば届くといどうしよう。想いを届け君にお願い、時間を止めて。泣きそうなの。でも嬉しくて死んでしまうわ。
I let you die if you keep your eyes on me.
An ally has been slain.
Is under the reign of
An ally has been slain.
Begin retreat.
Double kill.
Begin retreat.
Settle down. My dad is calling me.
Legendary.
Begin retreat.
Your head on the block. You are mine. I let you die if you keep your eyes on me.
An enemy has been slain.
What do you think it is?
The more flattering.